สวัสดีคอบอลสวัสดี เอฟ ซี ของเต้วางบอลโอ้โห ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้เจอกับนะครับเชลซีครับและวันนี้ครับเขาว่าประกาศว่าห้ามร้องเพลง Rent boy ครับเหยียดเชลซีนะครับเพื่อนพี่โหคิดเห็นยังไง มันก็ห้ามกันไม่ได้ครับบางทีก็อาจจะหลุดปากร้องออกมานะครับเดี๋ยวมาดูกันครับคืนนี้นะครับโอ้โหสนุกแน่ๆนะครับห้าทุ่มครึ่งครับแฟนผีนะครับมีนัดไม่ควรพลาดครับคืนนี้ครับเพื่อนพี่นะอย่านะครับอย่าพลาดเลยครับถ้าเกิดแมนยูชนะเชลซีหรือว่าแพ้คาบ้านอีกนะฮะมันจะเป็นยังไงครับสถานการณ์ของรูเบนอมรินจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามครับเดี๋ยวมาดูข่าวอื่นครับแล้ววันนี้ครับทางด้านของการ์นาโชครับพูดง่ายว่ามาเลสกาใส่ชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด คนนะครับให้กับทางด้านของการ์นาโชครับวันนี้ครับมาเยือนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาดูครับผลงานทางด้านของการ์นาโชเนี่ยจะโดดเด่นนะครับสมกับที่ทางด้านของรูเบนอมรินปล่อยตัวไปหรือเปล่าครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูครับไม่แน่ครับอาจจะยิงทีมเก่าก็เป็นได้ครับเพื่อนพี่นะคิดเห็นยังไงเม้นมาคุยกันหน่อยครับและข่าวอื่นอีกนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทราบครับอย่าลืมฝากกดติดตามผมไว้ครับหน้าโปรไฟล์ครับมีรายละเอียดนะครับทางเข้าชมรมครับแนวทางฟุตบอลมากกว่าข่าวสารครับก็ในครอบครัวครับสกิดมาได้เลยครับจะดึงเข้ากลุ่มฟรีๆครับมารับแนวทางทุกๆวันครับพาบวกพาปังครับกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสายอาหารสดสายบอลสดนะครับชุดโครงการชุดอัลบั้มมีให้ทุกๆวันนะครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ครับขอให้เพื่อนพี่นะครับดูบอลอย่างมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆไปกับผมเต้วางบอลแล้วกันนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ